สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องYaiToeiiอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครที่ข้อศอกด้านนะคะ เข่าด้าน ตาตุ่มด้านหรือว่าก้นด้านนะคะเตยมีไอเทมเด็ดมาให้ทุกคนค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะนีเวียแบบตลับนะคะ ราคาตัวนี้แค่ 69 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนถูกมาก และหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยใน YouTube นะคะจะมีรีวิวตัวนี้น้อยมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วใช้ดีมากเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่เตยจะได้ใช้เจ้านีเวียตลับนี้เนี่ยเตยก็ไปแบบ research พยายามหานะคะ ว่าอะไรที่ช่วยทำให้แบบว่าความด้านความดำเนี่ยมันลดลงนะคะ ซึ่งตัวนี้มีรีวิวอยู่แล้วเตยรู้สึกว่าเป็นราคาที่แบบสามารถใช้ไปได้ตลอดนะคะ ก็เลยมาให้ทุกคนดูกันตัวนี้นะคะเตยการันตีด้วยตัวเตยเองเพราะว่าเหมือนเดิมเลยค่ะ งานนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเตยซื้อเองใช้เองแล้วก็รีวิวเองเลยค่ะตัวนี้เตยใช้มาเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ใช้แล้วก็เก็บตลับไว้ให้ทุกคนดูกันนะคะ คือใช้มาแบบเยอะมากๆแล้ว ตัวข้างในเนื้อเขานะคะ จะคล้ายๆกับแบบนี่นะคะ ตัวเนื้อเจลเขาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนซึ่งอันนี้นะคะมันจะมีความแบบว่าเป็นปิโตรเลียมนิดๆแต่ไม่ถึงขั้นแบบปิโตรเลียมจ๋าใช้แล้วมันเลย มีวิธีการใช้อยู่ค่ะทุกคนซึ่งหลายๆคนไม่ทราบนะคะ เวลาแบบซื้อไปใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเหนียวจังแล้วก็ไม่ใช้กันอีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เวลาทุกคนจะใช้นะคะ มันจะต้องทำให้ตัวแบบมีความเปียกน้ำนิดๆก่อนคือเราไม่ต้องเช็ดตัวแบบแห้งเลยนะคะ เวลาที่เราใช้เราให้มันมีความเปียกน้ำหน่อยๆแล้วก็ทาตัวนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเตยจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ พอตัวเราเปียกน้ำเนี่ยเราทาลงไปใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันก็จะเคลือบเรานะคะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน ขอย้ำว่าตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะเข้าห้องน้ำล้างก้นแล้วหรืออะไรก็แล้วนะคะ มันก็จะยังมีความแบบชุ่มชื้นอยู่ สามารถเห็นผลได้ใน1อาทิตย์เลย อาทิตย์แรกเนี่ยเตยซื้อมาใช้ใช่ไหมคะแล้วพอใช้ดีเตยก็แนะนำแฟนเตยใช้ต่อเลย นี่เตยจะแค่แทรกคลิปให้ดูนี่นะคะ อันนี้คือข้อศอกแฟนเตยเขาจะชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะชอบเท้าแขนอย่างเงี้ยทุกคน จนข้อศอกนางแบบด้านแข็งมาก เตยก็เลยซื้อตัวเนี้ยให้นางใช้ สรุปว่ามันใช้ดีมากแล้วสำหรับข้อศอกนางก็นุ่มขึ้นมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่ศอกด้านอยู่แนะนำให้ใช้ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคนเขาเคลมว่าให้ทาแบบบำรุงผิวกายได้เลย แต่สำหรับเตยเตยรู้สึกว่าถ้าบำรุงผิวกายมันจะเหนอะไปหน่อยนะคะ เตยแนะนำว่าให้บำรุงเฉพาะส่วนพอ ในเรื่องของปริมาณและความคุ้มค่านะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆ เห็นตลับบางๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดอยู่ที่ 60 มิลลิลิตรนะคะ 60 มิลลิลิตรตัวนี้เนี่ยเตยรู้สึกว่าใช้คุ้มมากคือเป็นเดือนค่ะทุกคน ช่วงที่เตยใช้แรกๆเพื่อให้น้องนุ่มนิ่มนี่นะคะ อาจจะอยู่ที่ 1 เดือน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แล้วแบบน้องนุ่มนิ่มไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 2-3 เดือนได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยคือใช้แบบทุกคนและราคา 69 บาท ใช้ได้ 3 เดือน แบบโดนน้ำกับแบบไม่โดนน้ำ อันนี้คือแบบไม่โดนน้ำนะคะทุกคนแบบมันก็จะมีความแบบหนืดนิดๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะกลืนไปกับผิวไวนะตัวนี้ นี่นะคะ นี่เห็นไหมมันจะมีความเคลือบๆมันๆอยู่ นี่ไปเอาน้ำใส่ให้มานะคะ ถ้าเกิดว่าผิวทุกคนเปียกๆน้ำหมาดๆน้ำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแบบนี้ ครีมเขาจะมีความลื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเคลือบผิวได้ดีกว่าแบบแห้งๆข้างบนนะคะทุกคน เนี่ยมันจะแบบไม่มีความเหนียวหลงเหลือเลยนะแต่ตรงเนี้ยทุกคนจะมีความเหนียวหลงเหลืออยู่นะคะแต่ถ้าทุกคนแบบให้น้องแบบผสานไปกับน้ำที่อยู่บนผิวเราอะเหมือนมันจะเคลือบความชุ่มชื้นแบบไปเลยทุกคนมันเหมือนทุกคนทาแบบโลชั่นปกติเลยนะคะจะซึมไปกับผิวดีมากแล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นมันจะไม่ได้แบบหอมเป็นน้ำหอมจ๋าเพราะตัวเนี้ยเขาแบบไม่ได้ใส่น้ำหอมนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาก็จะมีความเป็นแบบ กลิ่นความเป็นนีเวียบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หอมไม่ได้เหม็นนะคะมันก็จะเป็นแบบกลิ่นครีมทั่วไป ก็ลองไปใช้กันดูนะคะอันนี้ก็เป็น item หนึ่งเลยที่เตยรู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความคุ้มค่าแล้วก็ผิวหายหยาบกร้านนะคะ อันนี้เตยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะใต้คลิปเหมือนเดิมเลยสามารถไปจิ้มดูกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเตยก็ต้องลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่าคลิปของเตยดีมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะวันนี้เตยลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย